ลึก อ่ะ กำไว้หายใจลึกลึกลึกล็อกไว้นะโอเคพร้อมนะอ่ะไปค่อยๆคลายตัวไป อ่าไม่ต้องมองไม่ต้องมองไม่ต้องมอง โอ้ย โอ้ย มองข้างบน โอ้ยค่อยๆปล่อยไปค่อยๆปล่อย อ่าก้าวขาตามไปก้าวขาตามไปด้วย เออดีดีดีไปออกไปเอาชนะคำบัวขาตึงขาตึงไว้ ขาตึงไว้ ขาตึง อ่าขาตึง โอเคปล่อยไป ไปค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไป จะต้องมองมองข้างบนโอเค ไปไปไปอีกไปอีกอ่ะเอาขาออกเอาขาออก เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าขาลงไป ไป ไป นี่คือการเอาชนะความกลัว